เข้ามาพักก็คือแสดงหลักฐานการเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะก็เข้าพักได้เลย ก็คือจะเริ่ม หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวหนูเปิดไฟให้สักครู่นะคะ เราจะได้ในมาตรฐานใดอะค่ะ
เราได้ฉีดน้ำล้างหมดแล้วใช่ไหมครับ
ล้างค่ะ อันนี้เราจะใช้น้ำยาล้างล้างทุกวันนะคะ ก็คือเราจะดูแลความสะอาดทั้งหมดจะใช้น้ำยาลงทั้งหมดนะคะ
ฆ่าฆ่าเชื้อหมดแล้วใช่ไหม
เป็นใช้ตัวน้ำยาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเลย ก็คือเราจะเช็ดที่ลูกบิด เช็ดที่เครื่องใช้อุปกรณ์ทั้งหมดถูพื้นใช้เป็นน้ำยาแอลกอฮอล์ทั้งหมด
คือ แล้วเราจะให้จัดการ ล้าง
ล้างหน้าห้องก็คือเราจะเคลียร์ทุกอย่างก็คือจะให้ผู้พักเข้ามาแล้วมั่นใจได้เลยว่าเรามีการเคลียร์เพราะว่าเราก็จะมี รูปการทำงานของแม่บ้านว่าทำความสะอาดยังไงอยู่ที่หน้าออฟฟิศนะคะ
ผู้พักที่ต้องมาโดนยิงนี่ไหมฮะเอ็กซเรย์
อ๋อไม่ไม่ค่ะ ก็คือเข้ามาพักก็คือแสดงหลักฐานการเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะก็เข้าพักได้เลย ก็คือจะเริ่ม หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนเนี่ยค่ะ
ครับ สามสิบวันใช่ไหม
ใช่ค่ะหนึ่งเดือนค่ะ
แบ่งออกเป็นสามส่วนก็คือหนึ่งถ้าหนักอยู่โรงพยาบาล ถ้ารองลงมาก็คือไปอยู่โรงแรม
โรงแรม
ถ้าเกิดมีจำนวนมากมายเลยก็อาจจะต้องจัดพื้นที่เป็นพื้นที่สนาม
เป็นเป็นโรงพยาบาลสนาม
อ๋อเป็นโรงพยาบาลสนาม
อันนี้คือวิธีการ worst case ที่หนัก
ครับ
แต่วันนี้ประเด็นคือสามเรื่องก็คือผมบอกว่าหนึ่ง โรงแรมสำหรับกักตัวไม่เอาละกักตัวที่บ้านควบคุมยาก
ครับ
ใครที่มีรายชื่อ list ใน list คุณต้องไปเลย
ครับ
นะเรื่องค่าใช้จ่ายคุณไม่ต้องห่วงเบิกจ่ายที่บ้านไปเลยผมมีกองทุนเตรียมมาให้แล้ว
ครับ
เพื่อที่จะช่วยเหลือ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาก็ การสัมผัสผู้ป่วยเขาก็ต้องไปห่วงครอบครัวเขาด้วยใช่ไหมฮะ
เสี่ยง ครับ
สองเขาก็นอนน้อยก็ให้พักใกล้ๆโรงพยาบาลเลยกำลังหาโรงแรมอยู่ตอนนี้ก็ของผมเองก็ก็มอบให้โรงโรงโรงพยาบาลไปหนึ่งโรงและโรงแรมนะผมเอาโรงแรมครอบครัวยกให้โรงพยาบาลชลบุรีไปแล้วเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์มาพัก
ครับ อ๋อนี่ไม่ถึงว่าโรงพยาบาลของอ่าไม่ถึงโรงแรมอยู่ที่ไหนฮะของท่าน
ของผมเองโรงแรมผมเอง อยู่ตรงบางแสนเขาสมุก
อ๋อเขาสมุกนี่ยกให้ไปแล้ว
อันนี้สำหรับให้บุคลากรทางการแพทย์พัก
ครับอ๋อในส่วน